สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับก็จะได้ราคาพิเศษลดให้2ต่อใน ต้นเดือนสิงหาคมครับตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10สิงหาคมวันที่10สิงหาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษลดให้2ต่อครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวเสาร์โคจรถอยหลังแล้วครับจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะครับในทางโหราศาสตร์เรียกว่าพักนะครับพักเนี่ยแปลว่าพูดแปลง่ายๆแปลว่าถอยนะครับถอยใน รูปแบบของโหราศาสตร์จะมี2แบบนะครับแบบแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวดูก่อนว่าดาวดวงไหนมีการถอยหลัง2รูปแบบบ้างจะเป็นดาวรายปีนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีใช้เวลา1ปีอยู่1ราศีเนี่ยนะครับก็จะมีการถอยหลังได้2รูปแบบดาวเสาร์นะครับ2ปีครึ่งอยู่ใน1ราศีดาวมฤตยูใช้เวลา7ปีใน1ราศีนะครับที่เรามายกตัวอย่างอันแรกนะครับการถอยรูปแบบแรกดาวมฤตยูเนี่ย ใน1ราศีมี30องศาอันนี้ไม่ต้องจำนะฟังเฉยๆ1ราศีมี30องศาคำว่าหน่วยขององศาเนี่ยทำบางคนจะงงว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับชีวิตเราอะเป็นองศานะเนาะ องศานี่หมายถึงอะไรไม่ใช่องศาเซลเซียสอะไรแบบที่เป็นภูมิอากาศนะครับองศาเนี่ยหมายถึงการ วัดเครื่องมือที่เป็นวงกลมนะครับ จำได้ไหมตอนเด็กๆที่เราจะมีไม้โปไม้อะไรแบบที่มันเป็นครึ่งวงกลมเป็นไม้ฉากแบบเนี้ยไม่รู้เขาเรียกอะไรไม้สามเหลี่ยมอะครับอะไรเงี้ยที่มันเป็นชุดอะแล้วก็มีวงเวียนมีอะไรแบบเนี้ยที่เราจะทำวงกลมใช่ไหมเวลาจะวัดวงกลมมันจะต้องเป็นรัศมีแบบเป็น เขาเรียกว่าเหมือน45องศา90องศา180องศา360องศา จำได้ไหมตัวพวกนั้นน่ะคณิตศาสตร์น่ะนั่นแหละครับขนาดผมไม่เก่งคณิตศาสตร์ผมยังพอรู้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพวกเนี้ยก็คือ เป็นลักษณะของการ แบ่งวงกลมมันเลยทำให้มีองศาทีนี้360องศาคือวงกลมถูกปะโลกเราเนี่ยกลมสันนิษฐานค่อนข้างกลมนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะแบ่งโลกออกเป็น12ส่วนนะครับหมายถึงการมองทั่วทุกมุมมองเลยอ่ะมันเป็น360องศาแบ่งออกเป็น12ราศีก็จะเป็นราศีละ30องศานะครับโดยประมาณนะก็เอาประมาณว่า1ราศีมี30องศานี่คือที่มาทีนี้พอดาวมฤตยูโคจรไปกลางราศีพฤษภสมมติ โคจรไปกลางราศีพฤษภแล้วเขาถอยหลังกลับมานิดนึงนิดเดียวไม่ได้ออกไปในราศีอื่นเรียกว่าโคจรถอยในราศีของตนที่สถิตอยู่เรียกว่าการถอยรูปแบบแรกเรียกว่าพักองศานะครับก็คือการถอยองศาออกมาเรียกว่าพักองศาหรือถอยในองศา น้อยลงมานะครับประมาณนี้นี่เขาเรียกว่า1ต่อไปรูปแบบที่2ที่ดาวเสาร์จะโคจรย้ายราศีอันนี้ยกตัวอย่างดาวเสาร์เลยครับดาวเสาร์เนี่ยโคจรจากราศีกุมเนี่ยเข้าสู่ราศีมีนวันที่19พฤษภาคม 2568พูดง่ายว่าไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับหลังสงกรานต์มานิดนึงนะครับก็โคจรย้ายเนาะจากกุมเข้าไปมีนอยู่ในราศีปุตตะเนี่ยทั้งหมด3เดือนครึ่งณปัจจุบันนี้ยังอยู่ในราศีมีนภพปุตตะอยู่นะครับทีนี้ พอวันที่23สิงหาคม 2568ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังจากราศีมีนภพปุตตะเข้าสู่ราศีกุมภพพันธุนะครับนี่เขาเรียกว่าโคจรข้ามราศีนะครับแต่เป็นการถอยหลังไม่ใช่โคจรข้างหน้านะอันนั้นเขาเรียกว่าการโคจรไปข้างหน้าเขาเรียกว่าโคจรเฉยๆแต่อันนี้เรียกว่าการโคจรถอยหลังข้ามราศีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมเนี่ย จะอยู่ในราศีกุมตั้งแต่23สิงหาคมถึง13กุมภาพันธ์2569พูดง่ายๆว่าประมาณ4เดือนครึ่งนะครับโดยประมาณนะอันนี้3เดือนครึ่งอันนี้4เดือนครึ่งนะ ก็จะย้ายเข้าไปราศีมีนอย่างถาวรจะไม่กลับมาในราศีกุมในรอบนี้อีกแล้วไปรอกันบ๊ายบายอีก30ปีจะมาอยู่ในราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอบวัฏฏะของดาวเสาร์คือ30ปีนะครับก็จะมาอยู่ในจุดราศีกุมอีกครั้งหนึ่งในอีก30ปีข้างหน้านะครับเราจะอายุเท่าไหร่คำนวณเลยครับ ก็จะรู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปีที่แล้วเมื่อ ก่อนนู้นที่ผ่านมามันก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนเดิมทีนี้ พอดาวเสาร์ในราศี พันธุจะมีความหมายว่าอย่างไรหรือจะมีผลกระทบอย่างไรกับเราคำว่าผลกระทบไม่ได้หมายถึงเรื่องร้ายอย่างเดียวนะมีด้านดีและด้านเสียนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยสำหรับคนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจุดกำเนิด ตนุราศีพิจิกทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีพิจิกตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาว ราหูไปเกษตรก่อนอยู่ในราศีกุมอันนี้จะโคจร กุมกันก็จะทำให้ผลเนี่ยมีลักษณะอย่างนี้ครับว่าดาวราหูเป็นเกษตรในเรือนพันธุแปลว่าความมั่นคงคนพิจิกกำลังจะเกิดความมั่นคงชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเพราะราหูเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งนี้ใช้เวลา18ปี18ปีมันจะมี1ครั้งดังนั้นเนี่ย ถ้าหลุดตำแหน่งนี้ไปแล้วว่าอีก18ปีคุณถึงจะมั่นคงอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย แบบว่าถ้ามันมั่นคงได้ในรอบนี้จะดีมากๆนะครับที่ดาวราหูเป็นเกษตรในพันธุคือความมั่นคงของความเป็นเสถียรภาพ ที่ดีของชะตาชีวิตของคุณโดยภาพรวมแบบเขาเรียกเหมือนกับเกณฑ์ลัคนาที่มันเข้มแข็งนะครับมันก็ทำให้ตัวเราเนี่ย ไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมั่นคงมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับทีนี้พอดาวเสาร์มาโคจรมาทับปุ๊บแต่มีความถอยหลังเนาะดาวเสาร์เนี่ยน่าจะออกฤทธิ์ดีๆเนี่ยน่าจะประมาณปลายปีนี้จนถึงประมาณธันวามกรากุมภานั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ช่วงแรกๆจะยังได้รับอิทธิพลของดาวเสาร์ถอยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เรายังไม่ดีมากเท่าที่ควร คือพูดง่ายๆว่ามันดีแน่นอนเพราะว่าเสาร์ราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยนะอยู่ในราศีพันธุแล้วถอยหลังจากเรือนที่ดีเข้าสู่เรือนที่ดีดังนั้นจึงหมายถึงสิ่งที่ดีไม่ได้สิ่งที่เสียเลยสำหรับคนพิจิกแต่มันอาจจะต้องช้ารอคอยยาว สิ่งที่ทำอาจจะต้องรอคอยสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มันเป็นผลแน่นอนเพราะได้อยู่ในเรือนเกษตรซะด้วยดังนั้นเนี่ยถือว่าคนราศีพิจิกนี้แทบจะไม่มีเสียครับ เสียน้อยมากๆจริงๆนะครับมันจะเสียแค่รายเดือนคือเดือนสิงหาคมนี้แหละที่จะมีดาวมาอยู่คืออาทิตย์กับพุธอยู่ในราศีสิงห์ถ้าดาวอาทิตย์กับพุธออกไปแล้วก็ดีแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยคนราศีพิจิกแทบจะไม่เสียเลยนะครับหมายถึงระยะยาวที่เสาราหูกุมกัน4 เดือนครึ่งเนี่ยแต่ว่าระยะสั้นที่มีดาวรายเดือนมาคุมกันเนี่ยอันนี้อาจจะมีผลเสียบ้างแต่ผลดีหมายถึงผลดีในเรื่องของพันธุเท่านั้นนะไม่เกี่ยวกับเรื่องอื่นนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะทีนี้เรามาดูกันเสามาจากเรือนสหชาพันธุหมายถึงการเซ็นสัญญาเรื่องของที่ดินอสังหาไม่ว่าจะซื้อจะขายดีทั้งหมดดาวราหูเป็นเกษตรแต่จะขายยากนะ จะขายยากแต่มักจะได้มากกว่านะครับเพราะราหูเป็นเกษตรคือความมั่นคงของตัวเราแล้วดาวราหูเป็นเกษตรเนี่ยมันหมายถึงความแข็งแกร่งดังนั้นเนี่ยการที่เรามีที่เราจะขายเนี่ยยากมันไม่ได้จะขายง่ายๆแต่มันจะได้มามากกว่าหมายถึงได้แล้วจะได้อีกอะอะไรทำนองเนี้ยถ้ามีบ้านแล้วก็มีสิทธิ์จะได้รถนะครับใครยังไม่มีบ้านก็จะได้บ้านนะก็แล้วแต่เลือกตามความเหมาะสมตาม กำลังทรัพย์ของตนนะครับอยากได้แบบไหนมีเกณฑ์ก่อนหนี้แต่เป็นลักษณะของอสังหาดีทำไปเถอะจะมั่นคงจะได้ จะปังจะ เกิดความเสถียรภาพที่ดีนอกจากนี้ยังหมายถึงครอบครัวได้ด้วยหมายถึงคุณมีเกณฑ์ที่จะ แต่งงานนะครับมีอสังหา มีการแต่งงานจะได้เรือนหอนะครับทำนองนี้จะเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นเพราะเสาราหูจะได้คู่มิตรใหญ่แปลว่าจะมีคนมาเกื้อหนุนเรื่อง การ เรื่องของอสังหาโดยตรงนะครับและความมั่นคงดีมากๆเลยเอาเป็นว่ามันดีเรื่องของการได้รับแต่การขายออกไปเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรแต่ก็มีเกณฑ์ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่ามันอาจจะยากนิดนึงนะครับหรือต้องรอนิดนึงเพราะว่า ก็อิทธิพลตามอำนาจของดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังเนี่ยครับมันก็เลยให้ผลที่อาจจะต้องรอคอยนิดนึงต้องช้านิดนึงแต่มันก็อาจจะขายได้ในอนาคตข้างหน้าแต่ก็ต้องรอคอยไปให้ได้นะครับ ทีนี้ ช่วงในเดือนสิงหาคมเนี่ยที่ดาวย้ายมาเนี่ยอันนี้ต้องระวังมากๆมันเป็นผลเสียเพราะว่าเราเคยพยากรณ์ไปในคลิปที่แล้วนะเนาะตอนดาว ย้ายของเดือนสิงหาคม จะมีดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยมาเล็ง กับดาวราหูอันนี้ร้ายมากนะครับ มันร้ายมากๆมันไม่ได้เป็นร้ายธรรมดาร้ายมากๆซึ่งปกติมันดีอะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเสาราหูกุมกันดีมากเลยไม่ว่าจะเป็นคู่มิตรไม่ว่าจะได้ความมั่นคงจะได้ อสังหาจะมีการแต่งงานจะมีความเสถียรภาพของครอบครัวที่ดีแต่ ในเดือนสิงหาคมต้องระวังมากๆเพราะว่าอาทิตย์กับพุธเนี่ยสิงหากันยาเพราะว่ามันค่อมเดือนอาทิตย์จะอยู่ค่อมเดือนไปถึงเดือนกันยาเลยนะครับกลางเดือนกันยาดังนั้นกลางเดือนกันยานี่จะเริ่มดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงนี้ไม่ใช่ ช่วงที่เดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายนเนี่ยยังมีปัญหาค่อนข้างมากต้องระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอาทิตย์เล็งกราหูเพศภัยเรื่องของอสังหาทั้งนั้นเลยและก็เรื่องการงานการกระทำหมายถึงต้องไม่ประมาทเพราะว่าอาจจะเกิดคดีความนะครับ เพราะว่าดาวพุธเล็งกับดาวราหูด้วยจะเกิดคดีความนะดังนั้นพุธกับเสาร์เป็นคู่ดีมากหมายถึงการ วางแผนอย่างรอบคอบนะครับพุธแปลว่าการ สติแล้วก็หมายถึงการ พูดการสื่อสารดาวเสาร์คือการรอบคอบพูดอะไรสื่อสารอะไรรอบคอบเซ็นสัญญามีการรัดกุมนะครับแล้วก็ ดาวพุธกับดาวเสาร์หมายถึงการวางแผนโครงการระยะยาวดังนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีก่อนที่จะซื้ออสังหาจริงๆเพราะ มันต้องคำนวณให้ดีว่าเงินเดือนเราเท่าไหร่เราควรจะซื้อในปริมาณที่เป็นหนี้สักเท่าไหร่ไม่ควรเกินเท่าไหร่เราต้องเอาเท่าที่ไหวไม่ใช่เอาเกินกำลังเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเนาะเราก็ต้องระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะครับมันอาจจะไม่ดีเหมือนเดิมนะอันนี้ต้องระวังเราจะตกงานเราจะ มีการโยกย้ายงานจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน หรือเปล่าในอนาคตมันอาจจะทำให้กระทบกระเทือนกับสิ่งที่เป็นหนี้นี้ก็ได้ด้วยนะครับมีคนมาถามดูดวงส่วนตัวเรื่องของการย้ายงานเปลี่ยนงานเยอะมากครับช่วงนี้ดังนั้นต้องพึงรองเอาไว้มากๆนะ เราจะเป็นหนี้เราก็ต้องนึกให้ได้ก่อนว่า เรามีรายได้เนี่ยมากแค่ไหน พอที่จะ คืนเขาไปหรือเปล่านะครับในระยะเวลาอันสมควรก็หมายความว่า มันขาดต่อเนื่องไหมบางทีมันอาจจะมีระยะยาวแหละแต่มันอาจจะขาดต่อเนื่องก็ได้นะอันนี้ก็ต้องระวังเช่นเรา อยู่ดีเราก็มีเหตุให้ออกจากงานมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยขาดเสถียรภาพความมั่นคงเรื่องการเงินไปชั่วคราวดังนั้นตรงนี้แหละต้องระมัดระวังให้มากๆผมแนะนำว่าใครอยากจะ ซื้ออสังหาให้มีเงินก้อนสักหนึ่งก่อนหมายถึงว่านอกจากเงินต้นแล้วนะยังต้องมีเงินก้อนอีกก้อนหนึ่งไว้ด้วยเผื่อไว้ฉุกเฉินในยามที่เราแบบมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานแล้วหมุนเงินไม่ทันเราจะได้เอาเงินตรงนี้ประหยัดใส่ไปวางไว้นะครับหรือบางคนอาจจะเป็นหนี้ยาวขึ้นแต่ว่า มันก็จะทำให้ดอกเบี้ยถูกลงในรายเดือนที่จะต้องจ่ายถูกไหมครับอะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราพอหาวิ่งหมุนเงินทันอะไรเงี้ยหาเงินทันอะไรเงี้ยก็ลองไปพิจารณากันดูว่าควรจะเป็นรูปแบบไหนนะครับส่วนความมั่นคงทุกอย่างก็จะเป็นเรื่องที่ดีทั้งหมดเลยนอกจากที่ผมพูดมาแล้วก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรแต่มันจะตกความมั่นคงซะส่วนใหญ่นะ เราก็จะรู้สึกว่า ตัวตนของเราเนี่ยมันก็จะทำให้คนพิจิกเนี่ย แต่ระวังอย่างหนึ่งที่ผมจะขอเตือนนอกจากที่จะมีดีเรื่องนี้แล้วอันนี้มันยังไม่หมดเวลาเนาะแต่ว่ามันดีไงมันเลยไม่รู้จะพูดอะไรมากมายแต่ว่าจะเตือนหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าในภาพรวมจะดีทุกเรื่องมันดีแค่เรื่องนี้แต่เรื่องอื่นยังต้องระวังเช่นดาวพฤหัสบดีตกเรือนมรณะซึ่งจะเสิร์ชเข้าไปในราศีกรกฎเนี่ยปลายปีซึ่งมันจะไปพอเหมาะกับเสาร์กับราหูกุมกันละก็จะดีมากๆก็จะเป็นช่วงที่ดีขึ้นมามากๆหน่อยในช่วงปลายปีนะครับส่วนดาวมฤตยูเล็งลักเนี่ยก็ยังให้ผลร้ายกับเรื่องของความรักอยู่เลยดังนั้นเนี่ยคนพิจิกก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความรักให้ดีก่อน ของความมั่นคงเนี่ยมัน1 2 3 4มันเบียนกันด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการ มีปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมาหลังจากการ สมรสนะครับการแต่งงานการจดทะเบียนอย่างเงี้ยครับอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในระยะอันสั้นนี้เพราะดาวมฤตยูอยู่ประมาณ 3-4 ปีนี้นะครับที่ยังอยู่ในการเล็งรักเป็นพิธิบัติดวงแตกเนี่ยมันก็ยังส่งผลเรื่องของความรักที่ยังไม่ดีอยู่ดีดังนั้นเนี่ยการที่จะมั่นคงเป็นครอบครัวเนี่ยมันดีในจุดหนึ่งแต่มันยังไม่ได้ดีทั้งหมดดังนั้นเนี่ย มันจะดีมั่นคงในระยะสั้นแต่ระยะยาวอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า เราเลือกตอนดาวมฤตยูเนี่ยร้ายไม่ได้หมายถึงให้สัมพันธ์ที่ดีแต่สัมพันธ์ร้ายครับดังนั้นเนี่ยความรักเนี่ยก็ต้องคิดดีๆถ้าจะตกลงปองชิ้นกับใคร ถ้าจะสละโสดอะไรใดๆ เรื่องของอสังหา ก็มฤตยูเล็งรักก็ยังต้องระมัดระวังอยู่บ้างในเรื่องของการเซ็นสัญญารอบคอบให้มากคิดให้มาก ตระหนักให้มากดาวพฤหัสบดีเองก็ยังตกมรณะอยู่ดีนะครับยังไม่เคลื่อนที่ไปในยังปลายปีอย่างที่บอกไปดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเหมือนจะดีแต่มันยังไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงแรกแต่มันจะดีประมาณปลายปีนะครับแล้วมันก็จะกลับรูปแบบเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของการคือต้องดูจังหวะดีๆอย่าคิดว่าดาวเสาร์เจอดาวหูแล้วดีแล้วก็จบเลยแล้วก็คิดว่าเราจะต้องไปรีบไปดาวไปซื้อไปอะไรเพราะอยากได้พอดีมันตรงใจพอดีแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันดีพอดี ก็เลยจัดเลยตามจริงมันต้องดูองค์ประกอบเยอะแยะมากมายมันไม่ดูแค่นี้หรอกครับบางคนคิดว่าดูฟรีดูมีความรู้นิดๆหน่อยๆก็คิดว่ามันก็โอเคแล้วตามจริงมันไม่ได้โอเคอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าดาวดวงอื่นยังไม่สนับสนุนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ พอทำได้แต่ไม่ได้แปลว่าดีมากมายเพราะปัญหาภายหลังอาจจะยังเกิดขึ้นอาจจะมีได้ในภายหลังก็ได้นะดังนั้นตระหนักให้มากดูดาวให้ครบนะครับว่าจังหวะไหนดีที่สุดนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ